สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาแนะนำเทคนิคการทำเมนู Rollover นะครับ โดยใช้โปรแกรม Photoshop แล้วก็ Dreamweaver นะครับ เพื่อสร้างสีสันแล้วก็ลูกเล่นให้กับเว็บไซต์ของเรา เมนู Rollover เป็นยังไงก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมก็คือเมื่อเราเอาเมาส์มาชี้ที่ตัวเมนู background ของเมนูก็จะเปลี่ยนสีไปนะครับผมเทคนิควิธีทำก็ไม่ยากนะครับ เพราะว่าเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ เมื่อเราออกแบบหน้าตาเว็บไซต์เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เราจะใส่เมนู Rollover เข้าไปตรงนี้นะครับ จุดขาวๆตรงนี้ที่เรากำหนดไว้ เราก็มาดูขนาดของเว็บไซต์ของเราว่ามีขนาดกี่พิกเซลนะครับก็คลิกที่ตารางนะครับ ก็จะเห็นว่าเว็บไซต์ของเราเนี่ยมีขนาดความกว้างนะครับผม 960 พิกเซลนะครับผมต่อไปแล้วก็จะไปออกแบบในโปรแกรม Photoshop เพื่อสร้างเมนู Rollover ของเรานะครับ ก็เปิดโปรแกรม Photoshop ขึ้นมานะครับตอนนี้ผมใช้เป็น CS5 นะครับ ไปที่ไฟล์แล้วก็ New เพื่อสร้างงานใหม่ขึ้นมานะครับ ก็กำหนดค่าต่างๆดังนี้นะครับผมความกว้างนะครับ หรือค่า width เนี่ย 960 พิกเซลนะครับ ค่า height สัก 60 แล้วกัน แล้วก็ resolution เนี่ยผมกำหนดเป็น 300 นะครับผม ส่วนค่าอื่นก็กำหนดตามนี้แล้วกันนะครับผมเสร็จแล้วก็โอเคครับ ก็จะได้หน้างานสีขาวขึ้นมาหนึ่งหน้านะครับทีนี้ผมจะเพิ่มตัว shape เข้ามานะครับ เพื่อทำเป็นสี background ให้กับเมนูของเราก็คลิกเลือกตัวนี้นะครับ Rectangle Tool แล้วก็ปรับคุณสมบัติของRectangle Tool ตัวนี้นะครับ เป็นแบบ shape ก็คือเลือกตัวนี้ เสร็จแล้วก็สีที่เราใช้ก็เป็นสีน้ำเงินนะครับผม วิธีเลือกสีก็คลิกตรงนี้ได้เลย แล้วก็เอาเมาส์ไปชี้สีที่เราต้องการนะครับ ก็โอเค เสร็จแล้วก็ลากคลุม ให้มีขนาดใหญ่กว่า background สีขาวที่เราสร้างไว้ตอนแรกนะครับก็จะได้พื้นหลังสีน้ำเงินแล้วนะครับผมทีนี้เราก็จะสร้างสีแถบสีขาวๆขึ้นมา เพื่อให้เมนูเรามีลูกดูมีลูกเล่นนะครับ ดูมีการออกแบบที่โอเคมากขึ้นก็เหมือนเดิมครับ ใช้เมนูตัวเดิม แล้วก็สร้างขึ้นมาประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ดับเบิลคลิกที่ shape 2นะครับ เพื่อเปลี่ยนสี ก็เลือกเป็นสีขาวนะครับผมก็จะได้ประมาณนี้แล้วครับผม สีแรกเป็นสีน้ำเงินแล้วก็สีที่2เป็นสีขาวนะครับ ทีนี้สีที่3หรือว่า layer ที่3ที่เราจะแทรกเข้ามา ก็จะเป็นสีน้ำเงินแล้วก็ไม่ต้องไปสร้างอะไรใหม่ครับ แล้วก็มา Duplicate Layer ที่ Shape 1นะครับ ก็คลิกที่ Duplicate Layer ครับ แล้วก็ตั้งชื่อเป็น Shape 3แล้วกันนะครับผม โอเค ทีนี้เราก็ลาก shape 3ไปไว้บน shape 2นะครับ ให้อยู่เป็น layer บนสุดนะครับ แล้วก็ไปคลิกที่เครื่องมือ Move Tool นะครับ จากนั้นก็กดลูกศรสีทิศ คลิกลงมานะครับ กดลงมาครับผม ก็จะได้แถบสีขาวประมาณนี้นะครับผม รูปแบบการออกแบบนะครับ layer ซ้อน layer ได้ประมาณนี้แล้วนะครับผม ทีนี้เราจะแทรกตัวหนังสือเข้าไป เวลาเราจะแทรกนะครับ เราก็มาคลิกที่ layer ตัวที่อยู่บนสุดก็คือ shape 3ตัวนี้ เสร็จแล้วนะครับก็ไปที่ Type Tool ตัวนี้นะครับผม รูปแบบตัวหนังสืออยากเลือกอะไรเราก็สามารถเลือกไปได้นะครับผม แล้วก็สีของตัวหนังสือก็เลือกตรงนี้เหมือนเดิม ครับผมก็ขอเลือกรูปแบบตัวหนังสือนะครับ เป็นแบบอังสนานิวนะครับ แล้วก็สีของตัวหนังสือเนี่ยเป็นสีขาวแล้วกัน เสร็จแล้วก็โอเค แล้วก็ ลองพิมพ์ดูนะครับ เมนู Home นะครับผม แล้วก็ About แล้วก็ Contact ก็ได้เมนูเพิ่มเข้ามาแล้วนะครับผมทีนี้เราจะกำหนดสี background นะครับ เวลาเอาเมาส์ไปชี้ที่ตัวเมนู สีของเมนูก็จะเปลี่ยนไปนะครับ วิธีทำก็ใช้เทคนิคเดิมครับก็คือการ duplicate layer ผมก็จะ duplicate layer ที่ layer shape 3 นะครับ ตั้งชื่อเป็น shape 4 แล้วกัน แล้วก็โอเคครับ ก็จะได้ layer เพิ่มขึ้นมาเป็น layer shape 4 นะครับ เราก็ double click ตรงนี้เลยนะครับผมเพื่อเปลี่ยนสี ขอเลือกเป็นสี ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม เสร็จแล้วก็โอเคครับ เราก็ขอปิดตา layer background ที่จะเอามา over ไปก่อนนะครับ ปิดตาตรงนี้นะครับก็จะหายไปโอเคนะครับผม ทีนี้เราก็เซฟงานบ้างนะครับผมเผื่อป้องกันเครื่อง hang อะไรประมาณนี้นะครับผม เราตั้งชื่อว่าเมนูแล้วกันนะครับ ต่อมานะครับแล้วก็จะ สไลด์เมนูนะครับ เพื่อนำไปใช้ในโปรแกรม Dreamweaver นะครับ เพราะว่าถ้าเราเซฟเป็นรูปไฟล์รูปภาพเดียวเนี่ยเวลาเอาไปทำ rollover เนี่ย มันจะไม่สวยนะครับผม ก็จะใช้เมนูตัวนี้นะครับ ช่วย slice tool นะครับ มาตัดเป็นชิ้นส่วนชิ้นส่วนนะครับ ครับแล้วก็จะมากำหนดการสไลด์ทั้งหมดออกเป็น 5 สไลด์นะครับผมก็ดูได้จากตรงนี้นะครับ สไลด์ที่ 1 นะครับผม เป็นช่องว่างๆนะครับผม แบบนี้นะครับ เดี๋ยวขยายให้ดู ชัดๆนะครับ สไลด์ที่ 2 ก็จะเป็นเมนู Home นะครับ ลากไว้ประมาณนี้นะครับ สไลด์ที่ 3 เมนู About ครับ แล้วก็กด Space Bar นะครับ เพื่อเลื่อนนะครับ สไลด์ 4 เป็นสไลด์เมนู Contact นะครับลากไว้ประมาณนี้นะครับ ทีนี้ก็กด Ctrl ลบนะครับ เพื่อย่อไฟล์งานของเรานะครับผม ทีนี้สไลด์ที่ 5 ก็ลากจากจุดตัดของสไลด์ที่ 4 นะครับผม ลากมาสุดท้ายเลยครับ ประมาณนี้ก็จะเห็นว่าได้ทั้งหมด 5 สไลด์นะครับผม 1 2 3 4 5 จากนั้นก็ให้เซฟนะครับผม ป้องกันเครื่องแฮงครับ ก็กด Ctrl S ไปก็ได้นะครับ เป็นคีย์ลัดนะครับผม ครับต่อมาก็จะเป็นวิธีการเซฟนะครับ เพื่อเอาไฟล์ตัวเนี้ยไฟล์สไลด์เมนูของเราเนี้ยไปใช้กับโปรแกรม Dreamweaver นะครับ วิธีเซฟก็เข้าไปที่เมนูไฟล์นะครับ แล้วก็ Save for Web and Device แล้วก็เลือกรูปแบบ Type File นะครับ เป็นแบบ JPEG แล้วก็คุณภาพของไฟล์เนี้ยกำหนดเป็น 100% เลยแล้วกัน เพราะว่าไฟล์มีขนาดเล็กมากเลยนะครับผม จากนั้นก็คลิกที่ Save ครับ แล้วก็ตั้งชื่อเมนู ขอตั้งชื่อว่าเมนูแล้วกันนะครับผม แล้วก็ตรงสไลด์เนี่ยกำหนดเป็น all slide ไปก่อน แล้วก็ Save ครับ เสร็จแล้วก็เปิดโฟลเดอร์นะครับ ที่เราเซฟไว้ว่าเมนูที่เราเซฟออกมานะเป็นหน้าตายังไงนะครับ ผมก็เข้าไปที่เมนูที่เราตั้งค่าไว้นะครับ ก็จะได้มาทั้งหมด 5 รูปก็คือ 5 สไลด์ ที่เราได้ทำสไลด์ไว้ในกับ Photoshop นะครับผมรูป 1 รูป 2 รูป 3 รูป 4 รูป 5 นะครับ ไฟล์เป็นแบบ JPG นะครับ ทีนี้เราจะมาสร้าง rollover นะครับผม ก็คือเรามาคลิกเปิดตาที่ Sharp 4 หรือว่า Layer Sharp 4 นะครับที่เราสร้างไว้ก็จะได้ประมาณนี้แล้วนะครับผมเราไม่ต้องไปทำสไลด์ใหม่นะ เพราะว่าเราสไลด์ไว้ตั้งแต่ตอนแรกแล้ว ทีนี้ก็เซฟครับผม Save for Web แล้วก็ Device เหมือนเดิมครับ เหมือนกับตัวแรกเลย เสร็จแล้วก็เราจะมาเลือกสไลด์นะครับ ทีนี้เราไม่เซฟทั้งหมดทุกสไลด์5สไลด์ที่เราสไลด์ไว้นะครับ เราจะเลือกแค่ 3 สไลด์หลักๆ ก็คือ Home About แล้วก็ Contact วิธีเลือก 3 สไลด์นะครับ เราจะกดคีย์บอร์ด Shift ค้างไว้นะครับผมเลือก 3 สไลด์ เสร็จแล้วก็ type ไฟล์เป็น JPEG นะครับคุณภาพเป็น 100% เสร็จแล้วก็เซฟครับ แล้วก็ตรงสไลด์ตรงนี้สำคัญมากเลยครับ เรามาเลือกเป็น select slide นะครับผมดูชัดๆเลยนะครับ select slide ตัวนี้นะครับผมตัวสุดท้ายแล้วก็ตั้งชื่อเมนูให้ไม่เหมือนกัน เมนูหนึ่งแล้วกันนะครับผม แล้วก็เซฟ ก็กลับไปดูนะครับ ตรงโฟลเดอร์เดิมว่ามีสไลด์อะไรเข้ามาบ้าง ก็จะมีเพิ่มเข้ามา 3 สไลด์นะครับ ก็คือสไลด์ที่เป็นเมนู Home เมนู About แล้วก็เมนู Contact ทีนี้ก็จะเป็นวิธีการนำไปใช้กับโปรแกรม Dreamweaver นะครับผมครับการนำสไลด์เข้ามาใช้ในโปรแกรม Dreamweaver นะครับผมเราก็เปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ แล้วก็เปิดหน้าเว็บไซต์ที่เราได้ดีไซน์ไว้ เราจะใส่เมนูกันตรงนี้นะครับผม สไลด์ของเรามีทั้งหมด 5 สไลด์หรือว่า 5 รูปภาพนั่นเองนะครับผม การจะแทรกเข้ามาตรงนี้ผมขอแนะนำให้แทรกตารางเข้ามาอีกตารางหนึ่งนะครับผมก็คือ 1 เซลล์5 คอลัมน์นะครับผมกำหนดให้รูปหนึ่ง 1 คอลัมน์นะครับ แล้วก็มาแทรกตารางตรงนี้นะครับ table นะครับ1 row นะครับผม 5 คอลัมน์ ขนาด 960 พิกเซลนะครับ ก็กดโอเคไปครับ ก็จะได้ตารางเพิ่มเข้ามา ทีนี้ สไลด์แรกนะครับผมเราไม่ได้ทำ rollover นะครับ เราก็แทรกเป็นรูปภาพธรรมดา ก็แทรกเป็น image ตรงนี้ธรรมดานะครับ คลิกไปหนึ่งครั้งแล้วก็ browse หาโฟลเดอร์ที่เรา เก็บ สไลด์เมนูของเราไว้นะครับผม อยู่ตรงนี้นะครับ ดับเบิลคลิกเข้ามาครับผม โอเคครับ แล้วก็ลาก เส้นตารางเนี่ยให้ติดกับ row ที่1นะครับคอลัมน์ที่ 1 ทีนี้คอลัมน์ที่ 2 3 4 เราจะทำ rollover นะครับผมแล้วก็เข้าไปที่เมนูแทรกไฟล์รูปภาพเหมือนเดิมก็คือตรงนี้นะครับผม แต่เราเลือกเป็นแบบ rollover image นะครับ คลิกขึ้นมาเสร็จก็จะเป็นแท็บ insert rollover image นะครับ เลือก original image ก็คือรูปที่เป็นสีน้ำเงิน กด home นะครับผม แล้วก็ rollover image ก็เลือกรูปที่เป็นพื้นหลังสีชมพูนะครับ ดับเบิลคลิกเข้ามาในพวก alternate text หรือว่า URL ที่จะลิงก์ไปเนี่ยเราค่อยมากำหนดทีหลังก็ได้นะครับ ก็คลิกโอเคไปครับ ก็ลากเส้นตารางให้ชิดนะครับ แล้วก็ต่อมาก็เป็น เมนู about นะครับทำเหมือนเดิมครับผม ต่อมาก็เป็นเมนู contact นะครับ ครับก็เป็นสไลด์สุดท้ายนะครับ สไลด์สุดท้ายเราไม่ต้องทำ rollover นะครับ เพราะว่าเป็นรูปภาพธรรมดา แล้วก็แทรกเป็น image ธรรมดานะครับ ก็ insert เข้ามานะครับผม เรียบร้อยแล้วครับ ทีนี้เราก็ลองเซฟแล้วก็ preview ดูผลงานของเราที่ทำไว้นะครับ ก็เข้ามาจุดนี้นะครับ ผมขอ preview ในโปรแกรม Google Chrome แล้วกันนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับผม ลองเอาเมาส์ไปชี้สไลด์ที่ 1 แล้วก็สไลด์ที่ 5 ครับ สไลด์ที่ 1 นะครับ ยังไม่มีอะไรเพราะเป็นรูปภาพ image ธรรมดา เราไม่ได้กำหนดลิงก์นะครับ แล้วก็สไลด์ที่ 5 ตรงนี้ เราก็ไม่ได้กำหนดลิงก์เช่นกัน ที่เรากำหนดเป็น rollover แล้วก็ลิงก์ก็อยู่ที่สไลด์ที่ 2 3 4 ก็คือ Home นี้นะครับผม พอเอาเมาส์ไปชี้ก็จะเปลี่ยนสี สามารถลิงก์ได้ครับ แต่ว่าตอนนี้เรายังไม่กำหนดลิงก์ ถ้าในอนาคตเราจะมากำหนดลิงก์นะครับผม เราก็มาคลิกที่ตรงนี้ได้เลย แล้วก็กำหนดลิงก์ตรงนี้นะครับ browse หาหน้าเพจหรือหน้าเว็บไซต์ที่จะลิงก์ไป ครับผมตรงนี้นะครับ ครับก็เสร็จแล้วครับการทำเมนูแบบ rollover ก็เป็นการเพิ่มลูกเล่นให้กับเว็บไซต์ของเรามีความน่าสนใจมากขึ้นนะครับ มีดีไซน์มากขึ้น ยังไงก็ลองไปประยุกต์ใช้กับเว็บไซต์ของคุณดูแล้วกันนะครับ ขอบคุณมากครับ